กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมรวมอนิเมะใหม่ล่าสุดมาแล้ว store ไทยล่าสุดเลยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมที่ท่านเลือกเติมก็เป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นกันดั้มนะตอนนี้ที่เราเล่นกันอยู่นะฮะ เวท บุตรีเวฟเซสโลคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีมีโปรโมชั่นทุกวันแล้วก็ฮงไคสตาร์เรียเกนชินยูแบ็กจักรวาลซัมเมอร์บอลทุกเวอร์ชันและนล็อกทุกเวอร์ชันนะฮะแล้วก็เวอร์ชัน Ragnarok Classic M นะฮะรับเติมทุกแพ็คเลยไม่ว่าแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางทักมาเลยจะมีแอดมินบริการและแอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม ของใหม่นะฮะ สกอตแลนด์ยาร์ดแนะนำมานะครับผม อ้าวกดผิด <laughs> ก็น่าเล่นมากครับมีอันนี้หลายตัวนะฮะเก่งๆก็จะเป็นกิมจอนะฮะ ไอ้น้ำแข็งโทชิโร่นะฮะไอ้ทันชิโร่นะฮะ ของบีดดราก้อนบอลนะฮะ เอสนะครับผมประมาณนี้ หาดูได้เลยนะฮะ เก่งๆมีประมาณนี้ นี่ โคตรสวย มันคล้ายๆอีกแบบหนึ่งเป็นพิกเซลนะแต่อันนี้ไม่ใช่พิกเซลอันนี้เป็นแบบ งานดีเลยนะผม นะ รวมอนิเมะหลายเรื่องเนี่ยแล้วก็ส skill นี่ สวยเลยนะครับผม ตอนแรกโปรแกรมจำลองมันหาเกมไม่เจอนะแต่ตอนนี้หาเจอแล้วนะครับผม ง่ายๆ สนุกงานดี แต่ช่วงนี้เราไม่ว่างกันหรอกนะฮะ ใครจะเล่นก็เซิร์ฟ13นะครับผมนะมาเล่น กับน้องๆได้แต่ผมคงไม่ว่าง ผมว่าทำ ID กันดั้มอยู่นะครับผม ใครจะเล่นก็ได้นะครับแก้ขัด นี่ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ โยชิซาวาดะนะตัวนี้ โคตรเท่ตัวนี้ นี่น่าจะเป็นตัวแจกครับผม มีโค้ดนะแต่มีโค้ดอยู่2โค้ด3โค้ดนะ ไอ้เยี่ยงนะฮะ ดูอะ skill ตัวละครทำสวยมากครับผม หายตัวเป็นต้นไม้ ไอตัวล่างไม่น่ามาหรอก <laughs> ตัวอย่างกากนะฮะ ก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะนี่ shop นะฮะน่าจะได้ตัวหนึ่งแล้ว มันน่าจะให้เราเปิด ระดับ พรีเมียมหนึ่งตัวนะอันนี้น่าจะเป็นตัวแจกด้วยครับผม ไม่รู้แจกอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆด้วยนะครับผม อันนี้กล่อง AFK ครับผม สวยงาม คล้ายๆกับพวกไอ้นั่นเนาะที่เป็นพิกเซลนะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคนละแบบเลย ตัวละครเยอะมากนะ อ๋อนี่ตัวฮิวแจกตัวฮิวมาครับผม แต่ตัวฮิวมาหนึ่งตัว ก็มี buff เผานะฮะตอนนี้ buff เราเป็น buff ธาตุน้ำ อันนี้ก็จะเป็นท่าไม่ตายนะฮะนี่ต้องเล่นให้ครบ ทำ quest ให้ครบครับจะได้ท่าไม่ตายไปใส่ตรงนี้นะฮะเครื่องหมายบวก ตอนนี้ buff เผาเราก็เป็นน้ำ3นะฮะท่าเดียวกัน โอ้มีทั้งบีดมีอุ้ยมีหลาย รวมอนิเมะเยอะมากครับหลายอันมากนะ โอเค ไปต่อครับผมไปเรื่อยๆนะฮะ มีรางวัลออนไลน์นะผม เฮ้ยอันนี้แว่นนี่จูจุสึเหรอ เหมือนมากเลย โอ้มีหลายตัวละครมากรวมหลายเรื่องอยู่นะ เนี่ยไอหัวไฟยังมีเลยคิดดูแล้วกัน <laughs> นะทำตามที่เขาสอนเนี่ย ให้ไปไหนไปหมดแหละนะฮะอัปเกรด โอ้ให้อัปเกรด ตัวนี้เราเอาอีกตัวนึงไม่ดีกว่าเหรอ นี่เอาตัวนี้ดีกว่า จะได้ไวๆ นี่อัพแค่นี้พอนะฮะเพราะมันหมดแล้ว เลิกสอนแล้วครับมาหาที่ใส่โค้ดดีกว่าเราเนี่ย นี่ login 7 วันโอ้ นี่ตัวเก่งครับวันสุดท้าย นี่ตัวเก่งเลย ทันชิโร่นะฮะ S ประมาณนั้น แจกตัวดีเลยนะรีหาตัวทันจิโร่ก็ได้ครับตัวเก่งเลย System ใส่โค้ดนี่ครับตรงนี้ใส่โค้ด เดี๋ยวนะ VIP 66 ถึง 99 นะฮะ IP ยอดนิยม ไม่ใช่ดิโค้ดยอดนิยม ได้10 ใบนะผม 66 ก็ 77 นะครับผม ได้อีก2ก็ 88แล้วก็ 99 นะฮะ ครบนะครับผม ก็รีตรงนี้แหละครับ ก็ลองดูว่าหาเพชรเพิ่มเนี่ยได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ อ้าว กดไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมกดเข้าไปเปิดไม่ได้ เข้าในกระเป๋าก็ได้ ถ้าเข้าไม่ได้เข้าในกระเป๋านะครับผมง่ายๆ นี่ต้องได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ได้อูซบมาบัตรซบเลยนะนี่ <laughs> อูซบอันนี้ใครไม่รู้4 ดาว ได้2นี่โตเกียวกูก็มี เรื่องโตเกียวกูก็มีนะเนี่ยดูดิ โอ้ผมได้2ตัวในโลเดียวกัน ดวงดีอีกแล้ว อย่างนี้ไม่ต้องรีนะฮะ ต้อง 2,000 เพชรโอ้ มันต้องเป็น SSR นะครับ ตัวเก่งๆจะต้องเป็น SSR นะครับผม ทำไม SSR ไม่เก่งเลยทันจิโร่ก็ต้อง SSR นะครับผม อะไรใช้ไปก่อน ลุย ใส่ไป เอานี้ออกไป สบายเลยเนี่ย ไปเยี่ยงโหแรงอย่างชัดเจน ไอตัวโตเกียวกูนี่เสียบเบาๆนะครับผม ตัวดีๆก็จะเก่งๆก็จะเป็นโบวี่นะฮะทึซานาเดะนะครับ วันพังแมนก็มีนะฮะ แล้วก็ดราก้อนบอล Z SR นะฮะ แล้วก็ โบอา ใช่ไหมวะใช่ ซาสึเกะไอหัวกะโหลกนะครับผม มานี้จิระยะก็เก่งนะแต่เป็น SR เซเลมูนนะฮะเคมปจิ S อะไรพวกนี้ครับผม ซากุระนะครับ เนี่ยเท่าที่ผมบอกมาก็ประมาณนี้นะท่าน ใช้ไปก่อน แค่นี้ก็โหดแล้วนะฮะ หาตัวซ้ำ ทำเป็นร่าง SR ให้ได้นะฮะ มีตัวละครหลากหลายมากครับผมนี่ จะให้ดู สมุดภาพตรงไหนวะเนี่ย นี่ฮะนี่ ไอตัวนี้คนแรกก็เก่งนะครับ เคมปาจินะครับผม นี่กิมจอทันจิโร่ซากุระ นี่ จิระยะนะครับผม S วันพังแมน ซึซานาเดะ เลเซโลอันนี้ดราก้อนบอลล่างนี้ซ้ายมือนะฮะ นี่ไอตัวเทพเจ้านะฮะแล้วก็ตัวน้องสองตาสองสีตัวนี้ นี่เก่งๆนะผม เซเลมูนนะฮะซาสึเกะไอ้นี่ โอ้น่าเล่นมาก ต้องหาให้ได้นี่ ไคโดเนี่ยตัวนี้เก่งเหมือนกัน ตัวนี้ก็เก่งนะผม หายากนะฮะแฮนค็อกโบอา นี่ครับ โบวี่ โอ้ รีหาตัว SR ครับ SR ไม่เอาประมาณนั้นนะครับผม ก็ยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกครับสโตไทยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม